กินอะไรลงมากินอะไร สุกี้ตี๋น้อยโอ้อันนี้หอยอะไร หอยตัวเมียเพราะว่าอะไร อ๋อมีไข่ก็เลยเป็นหอยตัวเมียโอเคครับวันนี้มาเลี้ยง อะไรนะสอบเสร็จใช่ไหม สอบเข้าป.1 นะครับเสร็จสอบเสร็จก็เลยมาเลี้ยงกันดนหน่อยกินอะไรลงมากินอะไร สุกี้ตี๋น้อยมากินครั้งแรกเลยอันนี้ครับสั่งเต็มโต๊ะเลยอันนี้เดี๋ยวดนกำลังกินอะไรหรอกกินอะไร ให้กินอะไร หมูอันนี้หอยอะไร หอยตัวเมียเพราะว่าอะไร อ๋อมีไข่ก็เลยเป็นหอยตัวเมียโอเค อันนี้ครับสั่ง หมูกับเนื้อมากินนะโดนกินอะไรกินกุ้งใช่ไหม กินกุ้งเสร็จไปแล้ว 3-4 ชุดละ <laughs> โอเคอันนี้กำลังกินอย่างอร่อยเลย นะชอบอะไรมากสุด กุ้งไหมหรืออะไรเนื้อ
หอยดีแล้วอ่ะ
ชอบอะไรมากสุดครับ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวกินก่อนนะครับไปบ้างครับเนี่ย กินอะไรไปบ้าง กี่บินมีกี่บิน อ่านออกป่ะ ผักอันนั้นกินผัก
ผักกาขาว
ผักกาดขาวอะไรกินอะไรผักกวางตุ้ง อะไรกินอะไรอีกอันนี้ก็ผักกินแต่ผักเห็นไหมโอ้มาตี๋น้อยกินแต่ผักเลย
ค่ะ
อันนี้กินอะไรบ้าง
โอ้นี่ยาวเลย
ยาวเดี๋ยวลองดูดิกินอะไรบ้างอันนี้บินแรกเลยกินอะไร
แรก
มีกุ้งไหม
กุ้งปลาหมึก
หอย
หอย
อะไรแมงกะพรุน
แมงกะพรุน
มันมีอะไรอีก อะไรอีก เต้าหู้
เอา
ปลาวุ้นเส้น ไข่ไก่อ่ะอิ่มไหมอิ่มไหมวันนี้อิ่มไหม
โอ้โห
วันนี้อิ่มไหมครับวันนี้อิ่มไหม
วันนี้เราคือ
อิ่มไหมครับ
อิ่มครับ
อิ่มครับเนี่ยนะเดี๋ยวกลับแล้วนะครับ
และนี่ครับเดี๋ยวอันนี้
มีก็นี่ก็ปลาหมึกอีก
ปลาหมึก
อะไรอีก หอยอีก
หอย
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
หมู
ฮะ
มันนั้นปูอัด
ปูอัด
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา
แล้วก็หมูไม้ไผ่ นะแล้วนี้นี่อันนี้นี่ของอร่อยเลย3ชั้นหมูสไลด์
ฮะ
Okay.
<laughs> ใช่ป่ะ โอเค
เขามีธง
เอาธงมาทำอะไร ไปโบกเรียกพนักงานใช่ไหม โอเควันนี้อิ่มแล้วนะอิ่มแล้วกลับจะกลับแล้วนะใช่ป่ะ
จะกลับกันแล้ว
โอเคกลับแล้วครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้โดนด้วยนะครับที่โต๊ะเบอร์อะไรบอกโต๊ะก่อนโต๊ะเบอร์อะไร
โต๊ะเบอร์39 ครับ
โอเค 39งั้นเดี๋ยวเรากลับได้600กว่าบาทโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บาย